สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ มาชมรถกระบะทรงสวยๆด้วยกันค่ะทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์ไว้ทักทายแอดมินก็ได้นะคะทุกท่าน ยินดีนะคะ รถกระบะคันนี้ค่ะเป็นรถกระบะ Chevrolet นะคะ รถปี 2013 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.8 ค่ะทุกท่าน เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวสูงด้วย Z71 นะคะ รถทรงสวยมากเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะทุกท่าน เครื่องแน่นๆ ขับดีนะคะ ราคา 150,000 บาทค่ะ ราคานี้ก่อนเก็บงานสีค่ะ สีไม่ค่อยสวยนะคะ มีตำหนิ ของแต่งพอมีค่ะ แอดมินแจ้งรายละเอียดตามที่ผู้ขายได้ลงไว้นะคะ หากข้อมูลคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันด้วย สนใจเน้นโทรค่ะ โทรดีกว่านะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลย เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายโดยตรงค่ะ โทรไปคุยสอบถามโดยตรง นัดดูรถด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านและความพึงพอใจค่ะ ควรเดินทางไปดูก่อนค่ะ แอดมินนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ